ปักชำใหม่ละเพราะว่าถ้าสมมติว่าเอาไว้ข้างนอกก็โดนอีกโดนอีกแน่ๆอันนี้คือเพิ่งปักเลยเพิ่งปักเมื่อ2
อ่า อ่า
วันที่แล้ว ไอ้ต้นที่โดนอ่ะ มันไม่ได้เป็นตรงว่าแบบ ต้นราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นี่ถ้าเอาออกไปอีก โดนอีก
ก็โดนอีก <chuckles>
มันจะมี สี่กระถางเนาะ
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่
ก็คืออยู่บริเวณนี้เลย
ต้นที่โดน ค่ะต้นที่โดนคือต้นที่หนึ่งกับต้นที่สาม
อืม
คือต้นเนี้ยมันรากมันยังไม่เยอะ มันเพิ่งปักชำไปเขาก็ดึงไปเลย
อืม อืมเขาดึงไปต้นเลยเขาไม่ได้ยกกระถางเขาดึงไปเอาไปแต่ต้น
ไม่ใช่ดูตามคลิปได้เลยค่ะคือก็คือว่ามาถึงปุ๊บหยิบแล้วก็ไปเลยหยิบอ่ะ เพราะมันไม่มีรากแต่
อืมถอนออกไปเลยใช่ไหมฮะ
พอรอบสองเขามาเนี่ยเขาจะมาเอาต้นนี้ทีเนี้ยต้นเนี้ยต้นเก่า รากมันค่อนข้าง
อืม
แน่นเขาก็พยายามดึงดึงไม่ออกก็เลิกลากนิดนึงแล้วก็มาดึงต้นนี้
ครับ
ดึงไปปุ๊บไปเลยต้นที่สอง
อืม อ๋อ
ขอไป ตัดไปเสร็จปุ๊บเขาเอาเงินมาให้9 บาทบอกว่า
<laughs>
มันเหมือนเป็นค่า ใช้จ่ายเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ต้นไม้จะได้ไม่ตายอะไรของเขาไม่รู้ว่าจะมีเคล็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืมลักษณะเป็นยังไงครับผู้ชายผู้หญิงอะไรยังไง
ก็คนขี่จักรยานมาเนี่ยดูเหมือนเป็นผู้ชายเนาะ
ครับ
แล้วก็คนที่เดินมาดึงเนี่ยเป็นผู้หญิง
อืมชายหญิงสองคน
ค่ะ
อ๋อก็ขับรถมาด้วยกันคนผู้หญิงเป็นคนซ้อนลงรถมาแล้วก็มาเด็ด
ใช่ผู้หญิงคนซ้อนใช่ค่ะ
อืม
ดึงไปเลยค่ะ
อืม
ประมาณนี้
ครับอ๋อไอฟอยฝั่งนู้นเป็นการบินไทยครับ
อันนี้คือซอยการบินไทย ใช่ใช่ฝั่งนู้นการบินไทยมาทะลุมาตรงนี้เขาเลี้ยวออกมาจากตรงนี้
อืม อืมเลี้ยวออกจากปากซอยตรงนู้นมา
แล้ว ก็คลิปอันแรกนะคะแล้วเขาก็มาจอดหลังวัดตรงนี้แล้วผู้หญิงอ่ะเดินมาดึงคือเขาไม่มีการลังเลเลยไม่ใช่ว่าเอ้ยจอดแล้วดูแล้วก็อะไรเขาไม่ได้ลังเลเลยเดินจอดรถปุ๊บลงมาปุ๊บมาถึงดึงปุ๊บขึ้นรถปั๊บไม่มีการลังเล
ครับ อืม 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 อืม
คือ จงใจจะเอาตรงนี้เหมือนกับดูมาแล้วอย่างเงี้ยว่าจะเอา
อ๋อ ดูลักษณะท่าทางหรือ คนที่เอาไปเนี่ย จะเป็นคนรู้จักหรืออะไรเราไหม
ตอนแรกคิดอย่างนั้นว่าเอ๊ะเราจะรู้จักหรือเปล่าแต่เนื่องจากหนึ่งเห็นไม่ชัด ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นใครพอดูไปเราก็นึกไม่ออกเลยว่าเป็นใครหรือเปล่าที่เรารู้จักนึกไม่ออกจริงๆค่ะ
อืม รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่คุ้นอะไรอย่างงี้นะ
นึกไม่ออกเลยค่ะ
อืม อยากฝากอะไรถึงคนที่ก่อเหตุภายในคลิปไหมครับว่าเขาก่อเหตุไปทำอะไรยังไงครับ
ก็คือว่า ไม่ได้จะถือสาหาความอะไรมากมายค่ะคือแค่อยากจะรู้ว่ามาขโมยไปทำไม ขอกันดีๆก็ให้ค่ะคนอื่นมาขอเราก็ให้ค่ะ
อืม อืม อืม
ถ้าสมมุติว่า จะเอามาคืนอ่ะมาเจอกันเลยไม่จะไม่ว่าอะไรไม่อะไรคือแค่อยากจะถามว่า
อืม
เป็นเอาไปทำไมให้ช่วยอะไรไหมคือถ้าเขาเดือดร้อนจะเอาต้นไม้ไปขายเราช่วยเขาได้มากกว่านั้นนะมาคุยกันมาคุยกัน
อืม ครับแล้วก็พฤติกรรมมันก็ไม่ควรที่จะก่อทำแบบนี้เนาะ
ค่ะ คือใช่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายนะแต่มันก็คือการขโมย จะขโมยรองเท้าแตะข้างเดียวมันก็คือขโมยของไม่ใช่ของตัวแล้วตัวเอาไปเป็นของตัวก็คือการขโมยเพราะฉะนั้น
อืม
คือเราไม่ได้จะต้องการเรียกร้องค่าเสียหายนะคะขอแค่ว่าอย่าทำอีกเลย
อืม
ข้อแรกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมาคุยกันเถอะมาคุยกันดีๆว่าทำทำไมคะเพราะถ้าเกิดจับตัวได้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เกรงว่ามันจะเยอะกว่านั้นนะมาคุยกันส่วนตัวดีกว่าคุยกันส่วนตัวค่ะ
อืม